สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแฉนะครับ แฉบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่มาเปิดทำเกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์ในประเทศไทยนะครับ เปิดได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ บริษัทนี้ครับ มาดูกันนะครับ ว่าผมจะแฉอะไรของบริษัทนี้นะครับ มาทำอะไรกันนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ เขาบอกนะครับสคบตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วนะครับสคบใช่ไหมที่เขาบอกเป็นข่าวเป็นอะไรกันนะครับ ว่าบริษัทเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับเห็นบอกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมจะพาไปดูเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือเข้าไปก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับฟินบริษัทเนี้ยนะครับ เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดู ผมจะให้ดูอันนี้ก่อนไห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 นเนี่ยครับดูนะครับเนี่ยครับ ตรงเนี้ยครับ เขาบอกว่ามีรายได้นะครับ 12,500 บาทนะครับ แต่ไม่รู้เขาทำมานานเท่าไหร่นะคนนี้นะ คนนี้นะครับดูเองนะครับ แต่ผมมีอีกคนหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนอ่ะดูคนนี้ก่อนแล้วกัน คนนี้นะครับดูเองนะครับ10 วันรายได้ 35,687 บาทนะครับ คนนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ fingo นะครับ บริษัท fingo นะครับ ย้ำด้วยนะ fingo เนี่ยนะครับ เข้ามาทำบริษัทเกี่ยวกับช้อปปิ้งออนไลน์ในไทยนะครับทำให้นะครับ หลายๆคนนะครับ มีรายได้นะครับ หลักแสน หลักหมื่น หลักล้านนะครับอย่างคนนี้ครับ คนนี้นะ คนนี้ก็ถอนมาแล้ว 36,000 อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ3 สัปดาห์ได้มาเท่าไหร่ 800,000 ไหม 800,000 หรือ 80,000 8xxx เนี่ยนะครับ เราไปดูอีกครับ ไปดูอีก คนนี้นะครับ คนนี้เขาบอกทำมา34 วันครับ วันแรกเขาเปรียบเทียบให้ดู วันแรกกับวันที่เขาได้นะครับ34 วัน 2 ล้านนะครับ ดูเอานะครับ fingo นะครับ บริษัท fingo ผมจะมาแฉนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแฉนะครับ ว่าทำไมเขาจะมีรายได้เยอะกันขนาดนี้นะครับ บริษัท fingo นะครับ เป็นบริษัทเนี่ยครับ อย่างเงี้ยแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์แบบนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ แพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเหมือน Lazada เหมือน Shopee นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือแชร์ลิงก์มีรายได้นะครับของ fingo นะครับ แชร์ลิงก์มีรายได้แต่ของ Lazada กับของ Shopee เนี่ยไม่ได้นะครับ เนี่ยครับใครที่ชอบช็อปนะครับ มาช็อปที่นี่ได้นะครับ จะได้มีรายได้นะครับ fingo เขาบอกว่าเปลี่ยน การช้อปปิ้ง ให้เป็นรายได้นะครับ ยิ่งแชร์เยอะโอกาสยิ่ง มากนะครับ ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมากนะ ดูอะไรอีกเนี่ย ช้อปปิ้งยังไงให้มีรายได้เข้าบ้านนะครับมาช็อปกับ fingo นะครับ แชร์ปุ๊บก็รับตังค์นะครับติดตั้งฟรีนะครับตอนนี้ลงทะเบียนติดตั้งฟรีนะครับของเรา fingo ของเรานะครับมาแชร์แล้วนะครับ มาแชร์แล้ว แชร์ว่าทำไมเขาถึงมีรายได้เยอะนะครับ ท้ายๆผมจะบอกอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมจะมาแชร์วันนี้นะครับฟังให้จบนะครับ แอปพลิเคชัน fingo นะครับลงทะเบียนฟรีรับคูปองเงินสดนะครับ สมัครสมาชิกมีส่วนลดนะครับและสร้างรายได้ได้นะครับเชื่อถือได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่แอปนะครับแอป fingo มีอะไรบ้างนะครับ แอป fingo มีอะไรบ้าง fingo นี่นะครับอันนี้ของผมนะเพิ่งสมัครเข้ามานะครับ นี่ครับสินค้าของเขานะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับ สมาร์ทดิจิตอลนะครับสมาร์ทดิจิตอลก็มีพวกนี้นะครับ เลื่อนดูได้นะครับ อย่างกระเป๋านะครับกระเป๋านะครับก็เลือกดูได้นะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับสินค้ากว่า 30,000 รายการนะครับรถและกีฬาอย่างเงี้ยครับพวกเสื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เลือกดูได้นะครับความสวยงาม <coughs> ขออภัยนะครับความสวย นะครับนี่ครับของผู้หญิงนะครับชอบนะครับ เข้ามาชอบครับชอบแล้วได้ครับของเราเห็นไหมครับสังเกต อ่านดูดีๆนะครับ จะมีคะแนนนะครับดูนะคะแนนโดยประมาณนี่ก็คือถ้าเราซื้อ144บาทอย่างชุดเนี้ย เราก็จะได้ กลับคืนมา7บาท20ตังค์นะครับหรือว่าเราแชร์ให้คนอื่นซื้อนะครับ เราก็จะได้7บาท20สตางค์เหมือนกันครับ เดี๋ยวเข้ามาเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกที่ท้ายๆนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่สินค้าของผู้ชายนะครับนี่ครับมีพรีเซนเตอร์สุดหล่อนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ส่วนมากจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับทางเกี่ยวกับมาเลเซียซะส่วนเยอะนะครับเดี๋ยวของไทยก็คงทยอยเข้ามานะครับเพราะว่าเขาเปิดตัวที่มาเลเซียตอนนี้คึกคักยิ่งใหญ่มากมายเลยนะครับ แล้วก็ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับตัดผมเนี่ยใครอยากตัดผมตอนนี้ครับร้านตัดผมปิดนะช่วงโควิดนะครับ423 บาทถ้าเราแชร์ขายนะครับ เราจะได้ประมาณ21 บาทถ้าเราซื้อเองแล้วก็ได้ส่วนลด21 บาทเหมือนกันนะครับ fingo ดีอย่างนี้นะครับ ไม่เข้ามาทำก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับ แล้วก็จะมี ถ้าเกิดว่าเราสมัครเข้ามาลงทะเบียนฟรีเข้ามาเสร็จแล้วเรามาดูน่าสนใจ เราอยาก จะลงทะเบียนสมัครทำธุรกิจนี่เลยครับ เข้ามาดูรายการ นะครับ สินค้าของขวัญชุดของขวัญเขาเรียกชุดของขวัญที่เราจะได้รับ ก็ให้เราเลือกเอานะครับจะมีชุด small talk มีแบตเตอรี่มีหม้อเนื้อย่างซุกี้อะไรพวกนี้นาฬิกา นี่ครับคือชุดของขวัญก็คือเรา ลงทะเบียนสมัครครั้งแรกนะครับเราก็จะได้รับเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจกับเขานะครับ ก็เราเลือกเอานะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะบอกท้ายนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเลือกสินค้าตรงนี้เนาะนี่ผมเพิ่งสมัครเข้ามานะครับไม่ว่ากันเนาะเพิ่งทำกันนะครับผมก็ยังไม่ได้อะไรนะครับไม่เหมือนคนที่ทำก่อนแล้วนะครับเงินตรงนี้จะเข้ามา 20,000 30,000 นะครับบางคนเป็นล้านนะครับ อนาคตนะครับเดี๋ยวเราก็มีนะครับเงินล้านตอนนี้มา10คนยังไม่อัปเดตนะครับ ถ้า10คนนี้อัปเดตก็จะมีเริ่มมีรายได้เข้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เข้ามาศึกษาก่อนวันนี้ผมจะมาแชร์ก่อนนะครับแชร์ให้หมดเปลือกเลย นะครับ fingo เนี่ยว่า ทำอะไรยังไงกันอยู่นะครับก็คือไม่มีอะไรมากครับ fingo ก็เปรียบเสมือน Lazada Shopee นะครับเข้ามาช้อปปิ้งออนไลน์ได้ ส่วนลดของเรานะครับ ได้ส่วนลดแชร์ให้เพื่อนก็ได้ส่วนต่างนะครับ cashback นะเขาเรียก cashback กลับมานะครับ ถ้าเรา ยิ่งทำเยอะคนยิ่งมาใช้กับเราเยอะๆเราก็จะได้ตังค์นะครับ ของมีเยอะแยะมากมายนะครับส่วน ที่เป็นข่าวว่าถูกต้องไม่ถูกต้องไม่ต้องสนใจนะครับ บริษัท fingo นะครับ ของเราระดับโลกครับ ผู้ก่อตั้งมาจากบริษัทระดับโลกนะครับมาจากอาลีบาบานะครับเคยทำงานกับอาลีบาบามา10 กว่าปีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับของเราระดับโลกครับ นะครับ ไว้ใจได้นะครับเรามีหน้าที่ที่มาทำงานอย่างเดียวนะครับ มาหารายได้อย่างเดียวเราไม่ได้สนใจอะไรนะครับถ้าเกิดว่า ใครที่ สนใจอยากจะ เข้ามาลองศึกษาดูนะครับลงทะเบียนฟรีได้นะครับลงทะเบียนฟรี ลงทะเบียนฟรีเพื่อจะเข้ามาช้อปปิ้งเอาส่วนรับส่วนลดนะครับก็คือซื้อสินค้าจากโรงงานราคาโรงงานนะครับ ถ้า ใครอยากที่จะ มาลงทะเบียนเพื่อจะ ทำธุรกิจด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ 1,599 บาทนะครับลงครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียว ใช้แอปตลอดชีวิตนะครับ สามารถทำเงินได้ตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องซื้อสินค้าแชร์อย่างเดียวทำอย่างเดียวชวนเพื่อนมาแชร์อย่างเดียวรับตังค์อย่างเดียวนะครับ บอกว่าลงครั้งเดียวนะครับซื้อหวยเยอะกว่านั้นนะครับครั้งเดียว 1,599 บาทนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับต่ำสุดนะครับ899 บาท899 บาทนะครับ899 บาท โปรโมชั่นนะครับไม่ต้องจ่าย 1,559 นะครับ เราจ่ายแค่800นะครับเนี่ยชุดนี้ครับ899 บาทเราก็สามารถที่จะทำ เป็นธุรกิจได้แล้วนะครับ แชร์บอกต่อรับตังค์นะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะสมัคร ไม่ว่าจะสมัครจะอย่างที่ผมบอกสมัครใช้ แอปพลิเคชันซื้อของหรือสมัครเพื่อทำธุรกิจนะครับ ก็ กดลิงก์สมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามผมก่อนก็ได้นะครับ ปรึกษาฟรีครับ ปรึกษาฟรีรู้ทุกเรื่องครับตอบได้ให้ทุกเรื่องนะครับผมตอบไม่ได้ผมก็จะ ถามคนที่เขาตอบให้ได้นะครับว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับใครอยากจะทำใครอยากจะลงทุนก็ กดที่ลิงก์ นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสมัครทัก ID ไลน์มาอยากคุยกันโทรศัพท์มาก็ได้ผมให้เบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โทรมาปรึกษาได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแชร์ก่อนแชร์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆนะครับจาก fingo นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ต่อนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ